วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการเปิดบัญชีธนาคาร ที่ว่าเปิดวันไหนเนี่ยของคนแต่ละวันเนี่ย วันไหนดีที่สุดเหมาะสมที่สุดจริงๆวันอื่นเนี่ยมันก็เปิดได้แต่มันจะมีวันเฉพาะของมันเนี่ยในคนเกิดแต่ละวันเนี่ยที่เป็นวันที่ดีที่สุดแล้วก็ส่งเสริมเรื่องการเงินมากที่สุด มาเราไปเริ่มกันเลย สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยผมแนะนำเลยให้ไปเปิดบัญชีในวันเสาร์แล้วคุณจะสามารถใช้บัญชีนั้นน่ะ เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำเขาเรียกว่าเป็นวันที่ส่งเสริมเรื่องการเงินคุณจะสามารถเก็บเงินพอที่จะสามารถซื้อบ้านซื้อรถซื้ออสังหาริมทรัพย์ลงทุนธุรกิจต่างๆที่เน้นเรื่องของผลกำไรเป็นหลักคนเกิดวันจันทร์ผมต้องบอกว่า แนะนำให้ไปเปิดบัญชีวันพฤหัสบดีของเรานี่แหละว่าถ้าเราสามารถคนเกิดวันจันทร์เนี่ยถ้าเปิดบัญชีวันนี้แล้วมันจะส่งเสริมเรื่องของการเงินการงานด้วยนะการเงินและการงานที่จะทำให้บัญชีเนี้ยมันเงินมันงอกเงยเป็นกอบเป็นกำสมน้ำสมเนื้อเก็บได้ทั้งน้ำเก็บได้ทั้งเนื้อได้มากขึ้นก็ลองไปพิสูจน์ดูซิว่าถ้าเปิดบัญชีวันนี้แล้วมันจะได้อย่างที่ผมพูดหรือเปล่าแต่อย่าลืมนะมันจะต้องไปใครที่เคยดูเทปของผมที่บอกว่าเลขบัญชีธนาคารไหนดีเนี่ยมันสามารถเอามาประกอบกับคลิปนี้ได้เช่นกันสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ผมแนะนำให้ไปเปิดบัญชี วันพุธแต่เป็นหลัง 6:01 น.หลัง 6:01 น.เนี่ยคุณสามารถไปเปิดบัญชีในธนาคารที่ห้างได้เลยลองไปดูซิว่าบางธนาคารปิดทุ่มหนึ่งปิด2 ทุ่มเนี่ยคุณสามารถโทรไปหาเขาก่อนได้แล้วไปจองคิวเปิดบัญชีไว้พอถึงปุ๊บคุณก็สามารถที่จะยื่นบัตรประชาชนแล้วสามารถเปิดบัญชีได้แบบเร็วๆอันนี้ก็สามารถที่จะบอกว่ามันจะถูกโฉลกมากกับคนที่เกิดวันอังคารมันจะทำให้บัญชีนั้นน่ะมีกินมีเก็บเงินทองมันไหลมาเทมาต่อไปมาถึงกันที่คนวันพุธ ผมแนะนำให้ไปเปิดบัญชีในวันศุกร์ วันศุกร์นี่แหละของสัปดาห์เพราะว่ามันจะทำให้บัญชีนั้นน่ะเขาเรียกว่างอกเงยมีกินมีเก็บเหลือกินเหลือใช้ไอ้ที่ที่เราทำมาเนี่ยมันจะงอกเงยมันจะเจริญงอกงามต่อไปคนเกิดวันพฤหัสก็จะต้องไปเปิดบัญชีที่วันจันทร์วันทำการวันแรกของสัปดาห์นี้แหละซึ่งจะดีที่สุดคนวันพฤหัสเปิดบัญชีวันจันทร์เนี่ยมันจะทำให้บัญชีที่มีอยู่แล้วนะมันสามารถดึงเงินจากส่วนอื่นเข้ามาเช่นบัญชีเนี้ยสมมติเรามีรายได้ทางเนี้ยทางเดียวใช่ไหมมันจะสามารถดึงรายได้แบบอื่นเข้ามาในบัญชีนี้ด้วยเราอาจจะใช้บัญชีเนี้ย ทำธุรกิจหลายหลายทางก็ได้หรือก็เอาเป็นว่าเปิดบัญชีวันจันทร์เนี่ยจะทำให้เงินเนี่ยมันสามารถเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้แบบไม่รู้ตัวคนเกิดวันศุกร์ ต้องไปเปิดบัญชีที่วันพุธแต่ห้ามเกิน 6 โมงเย็นนะต้องเป็นวันพุธตั้งแต่ธนาคารเปิดทำการเลยไปจนถึง 6 โมงเย็นแล้วมันจะทำให้บัญชีเนี้ย ซื้อง่ายขายคล่อง มันจะเป็นบัญชีแบบทำธุรกิจก็ได้ เรื่องของซื้อเรื่องของการเก็บเงินก็ได้เก็บเงินเนี่ยเงินมันก็จะเก็บดี มันจะเขาเรียกว่าฝากยาวฝากประจำมันจะงอกเงยแล้วก็งอกงามได้ดี สุดท้ายสำหรับคนเกิดวันเสาร์ต้องไปเปิดบัญชีในวันอาทิตย์เท่านั้นสำหรับคนวันเสาร์เนี่ยถ้าเปิดบัญชีวันอาทิตย์เนี่ย มันก็จะสามารถทำให้บัญชีนี้ เงินที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันจะงอกเงย มันจะมีทางของมันที่จะให้บัญชีเนี่ยมันงอกเงยแล้วก็งอกงาม เงินที่มีอยู่มันจะขยับขยายขึ้น ให้สมมุติตัวเองว่าเป็นถังใส่เงิน แล้วถังมันขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราเปิดบัญชีที่วันอาทิตย์